อีหล่าขอแสดงความเสียใจกับน้องๆที่ประสบอุบัติเหตุในมื้อนี้นะคะก็ก็คือไฟไฟไฟคอกรถรถบัสเนาะค่ะน้องไปทัศนศึกษาก็เด็กน้อยก็อยากเที่ยวธรรมดาแหละค่ะ แต่ว่าเห็นข่าวนี้แล้วก็อีหล่าก็รู้สึกสลดหดหู่ใจแรงค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของน้องนำแหน่เด้อค่ะก็ขอให้บักหลาอีหล่าสุผู้สุคนหรือว่าคุณครูที่ขอให้ไปสู่สุคติเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวที่สูญเสียนะคะ
ค่ะ
น้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ
<laughs> ก็อีหล่าก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่อยู่ดอกค่ะ เพราะว่ามันก็หดหู่อีหลีค่ะก็
<chuckles>
คิดเหลือโตนน้องๆค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้อู้ยอีหล่าบ่กล้าไปเลยค่ะพี่น้องเห็นข่าวแล้ว
<laughs> หลับ <chuckles> เออเป็นเป็นเป็นระแวงไปเลยเนาะเป็นกลัว
อ่า อีหล่าก็คือว่าหล่าก็มีเหตุการณ์นี่ค่ะ ก็คือว่ากลับมาจากทัศนศึกษาอีหล่าก็ได้เข้าโรงบาลเพราะว่า
อืม
วินรถค่ะ
<chuckles> โอเค
แต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้อ่าพี่น้องที่สูญเสียลูกน้อยเด้อค่ะ
ค่ะ อีหลาขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวที่สูญเสียน้องๆที่น่ารักนะคะ นี่กำลังจะโพสต์รู้สึกเสียใจเช่นกันนะคะ แต่ก็ส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวทุกๆครอบครัวนะคะ อีหลาหน่อย ดูภาพไปก็พิมพ์ไปนะคะก็บอกสงสารน้องๆจังเลยอ่าขอให้น้องๆนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีพร้อมด้วยคุณครูนะคะ แล้วก็ทุกๆชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุของวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และทุกๆครอบครัวค่ะ